ครับผมธีรดนย์ ชูสงฆ์ของ เก้าสองนะครับ ก็ เกมของผมจะเป็นเกี่ยวกับการเก็บของแล้วก็เดินไปตามจุดต่างๆนะครับ ก็คือ นี่ก็จะ ในระหว่างการเดินก็จะมีพวก monster ที่มันสามารถขยับได้นะครับ คือถ้าเราชนมันเนี่ยเลือดเราจะลดนะครับ ถ้าเราชนมันมากๆเข้าเราอาจจะ ต้องกลับมาเล่นใหม่เลยครับ เพราะว่า เลือดเราจะหมดครับ ก็จะเป็น game over ผมก็ต้องไปเริ่มใหม่ครับ ก็หรือไม่ระหว่างวิธีแก้นะครับ ก็คือ ถ้าคุณชนมาแล้วเนี่ย คือมันจะมีพวก จุดฮิวตามด่านครับ ก็คือจุดฮิวตัวนี้จะอยู่ตาม map เป็น item นะครับ ถ้าเราเก็บแล้วก็สามารถฮิวได้นะครับ สามารถเก็บแล้วก็ฮิวได้ อันนี้คือการไปต่อเนี่ย เราเข้ามาเนี่ยปึ๊บ เราต้องไปหากุญแจนะครับ มันจะขึ้นมาไฟล์ขี่ จนปุ๊บตัวอักษรขึ้นแล้วก็จะหายไป คือคุณต้องมีกุญแจก่อน ถึงจะสามารถเข้าไปแมปถัดไปได้นะครับ ก็คือเราต้องมาหากุญแจนะครับ กุญแจก็จะอยู่ตามด่านครับ คือ อันนี้คือเราได้กุญแจแล้ว ก็สามารถไปเข้าประตูได้นะครับ เราเข้ามาแล้วก็จะมาอีกแมปหนึ่งนะครับ คือแบบนี้เนี่ยเราต้องไปตามจุดต่างๆ แล้วก็ต้องหลบตัวพวกนี้เหมือนเดิม ชนแล้วเราจะเลื่อนรถ จะมีนะอันตรงนั้นก็จะมีจุดฮิวที่ ตอนนี้เลือดเต็มก็ยังไม่ต้องฮิวก็ได้นะ สามารถหมุนได้ พอมาถึงมี sound effect ก็จะเปลี่ยนไปก็คือเป็นน้ำนะครับ นี่สิ่งที่ต้องทำคือต้องไต่ ไปเรื่อยๆ ต้องพยายามอย่าให้ร่วงนะครับ คือถ้าร่วงไปแล้วเราจะ กลับไปเริ่มใหม่นะครับ เราต้อง ใช้เทคนิคในการ ไต่กิ่งไม้อ่า อ่าเดี๋ยวนิดนึงนะฮะ การ ไต่ผู้เล่น อ่า บรรยากาศฉากนะครับ มี particle เล็กน้อย เราชมพวกนี้แล้วก็รถเหมือนเดิมฮะ คืนนี้เราต้องไป บนครับ เราต้องหาวิธีไปต่อ เราต้อง ใช้ต้นไม้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ยึด ด้านบนละฮะ เราก็จะมีกองไฟ สามารถไปฮิวได้ เลือดไม่ลดฮะ เราก็ เรือบ้าง หน่อย เราก็ต้องไป ก็จะมาถึงเมืองแล้ว เกมนี้จะเป็นยังไงต่อก็คือต้องไปพัฒนากันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ